นี่คือรูปเซลฟี่รูปสุดท้ายของชายคนนี้ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนสายการบินอียิปต์ที่กำลังจะบินไปกรุงไคโร
15 minutes after it had taken off.
ในขณะที่มีผู้โดยสารคนหนึ่งประกาศว่าตนจะปล้นเครื่องบิน เขาสวมเข็มขัดที่มีระเบิดขนาดใหญ่ล้อมตัวและถือรีโมทที่พร้อมจะกดได้ตลอดเวลา โดยเขาต้องการขู่ให้กัปตันลง land ที่ไซปรัสแทนที่จะเป็นอียิปต์ด้วยความที่คิดถึงความปลอดภัยของทุกคน กัปตันไม่รอช้าหันหัวเครื่องบินกลับไปไซปรัสทันที ผู้โดยสารที่หวาดกลัวจำนวน 52 คนจาก 55 คนถูกช่วยเหลือและปล่อยตัวลงที่นั่น แต่ยังเหลือผู้โดยสารอีก 3 คนและแอร์อีก 4 คน ที่โจรต้องการจะเก็บไว้เป็นตัวประกัน ท่ามกลางความหวาดกลัวของตัวประกันทั้ง 7 ที่พยายามหาที่ซ่อนตัวตามจุดต่างๆ บนเครื่องบิน หนึ่งในนั้นมีหนุ่มชื่อว่าอินเนส เป็นหนุ่มอังกฤษที่ฟังภาษาอาหรับิกไม่ออก นึกอะไรดีๆขึ้นมาได้ เขาลุกขึ้นมาแล้วเดินไปหาโจรคนนั้นถามว่า เพเพ มาถ่ายเซลฟี่แบบ Gen Z ด้วยกันไหม โจรยักไหล่แล้วก็ตอบกลับมาว่า โอเค และนี่คือภาพถ่ายที่ถ่ายมาได้โดยแอร์คนหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานเครื่องบินก็ลงจอด ตำรวจรวบโจรคนนั้นทันที และเข็มขัดระเบิดที่อยู่บนตัวเขาก็ถูกพบว่าเป็นของปลอม แต่ถึงอย่างนั้นเบนก็ไม่ได้รู้มาก่อน เขาให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าที่เขาทำแบบนั้นเพราะต้องการเบี่ยงเบนความสนใจของโจร และต้องการให้โจรรู้ว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่ง คนที่พยายามใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่ใครก็ได้ที่คุณจะมาทำลาย และคิดว่าถ้าระเบิดนั้นเป็นของจริง เขาก็ไม่ได้มีอะไรจะต้องเสียอยู่แล้ว และสำหรับโจรคนนี้เขาไม่รู้เลยว่า